สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand and House นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการบ้านกลางเมืองกัลปพฤกษ์ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนสารธนบุรี แขวงบางหว้าเขตภาษีเจริญนะคะ โครงการบ้านกลางเมืองนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท AP ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็โครงการนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 38 ไร่กว่า มีจำนวนหลังคาเรือน 445 หลัง หลังที่เราจะพามาดูเนี่ยอยู่บนเนื้อที่ 18.6 ตารางวานะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการก็มีครบครัน ทั้งคลับเฮาส์สวนสาธารณะสระว่ายน้ำฟิตเนส ยามรักษาการปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมกล้องวงจรปิด ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่าภายในตัวโครงการตัวบ้านเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้าน นี้มีพื้นที่ 18.6 ตารางวานะคะ บ้านเลขที่ 9/240 ค่ะ ในบ้านก็จะมีห้องโถง รับแขก นะคะ แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำ เชิญเข้ามาดูค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เป็นส่วน living room นะคะ นั่งดูทีวี ส่วนโซนรับประทานอาหารก็อยู่โซนนี้ ค่ะ แล้วก็ ด้านหลัง ก็ต่อเติม ทำเป็น ครัวนอก ครัวด้านนอกนี้ลงเสาเข็มนะคะ ทั้งหมด 20 กว่าเข็ม ก็มั่นคงเลยค่ะ มีตัวถังสำรองน้ำถังใหญ่ ค่ะ แล้วก็ ถัดมาก็ จะเป็นตัว ทางขึ้นชั้น2ซึ่งมีตัวกั้นสำหรับแอร์ไม่ให้มัน หนีไปไหนค่ะ นี้ก็เป็นชั้น2บ้านข้างหลังก็จะบุด้วยวอลเปเปอร์นะคะ บ้านนี้อายุประมาณ 8 ปีกว่า ชั้น2ก็จะมี1ห้องนอนนะคะ แล้วก็1ห้องอเนกประสงค์ อันนี้เป็นห้องนอนด้านหน้า ทิศหน้าบ้านเป็นทิศตะวันออกนะคะ ห้องนี้เนี่ยยังไม่มีใครมาใช้งานนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยใช้งานแค่ชั้น3อย่างเดียว ชั้น2ก็จะมี2ห้อง ห้องนี้ก็จะ ออกแบบมาเป็นห้องทำงานก็ได้หรือจะเป็นห้องนอนเล็กก็ได้ค่ะ ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แยกพื้นที่เปียกแห้ง ค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นชั้น3ทางขึ้นชั้น3นะคะ ชั้น3จะมี1ห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ห้องก็จะถูกออกแบบให้สูงโปร่ง โล่ง นั้นเนี่ยก็จะดูแล้วไม่ อึดอัด ถัดมาตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็แยกพื้นที่เปียกแห้งเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮม 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ แล้วใกล้กับสถานที่สำคัญทั้งโรงพยาบาล โรงเรียนมหาวิทยาลัย และรถ MRT แถมยังเดินทางเข้าเมืองได้ง่าย ขอแนะนำโครงการบ้านกลางเมืองกัลปพฤกษ์หลังนี้นะคะ ในราคา 4 ล้านบาท ท่านใดสนใจต้องการนัดหมายมาดูสถานที่จริง ขอให้ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ